ไปแล้ว มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมัดเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย ปั่นจักรยานอากาศ อ่า สวยงาม ตอนนี้เรามาถึง Amanohashidate นะครับ ก็จริงๆมันเป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งที่มันจะมีเหมือนตารางมังกรอะไรเงี้ย ถ้าบ้านเราเรียกว่างั้นนะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแลนด์อะมันวิ่งเข้าไปในกลางทะเลนะครับ แล้วก็ตัดเชื่อมกันระหว่าง Ine กับ Amanohashidate ย่านนั้นนะเป็นเส้นตรงเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้ที่นี่เนี่ยมันจะมีที่เที่ยวก็คือตรงนี้ครับ คือเป็นวิวแลนด์เนาะที่เป็นเหมือนกระเช้าขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเรามาไปเล่นกระเช้า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาจาก Kyoto เนี่ยสามารถนั่งรถ เจ อาร์ มาลงที่สถานี Amanohashidate ได้ไปเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันทาดา <laughs> มาแล้ว <laughs> ไปแล้ว ตื้อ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 เลขสิบสี่ซื้อหวย chairlift นะครับ อันนี้เสียวอยู่นะ มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมัดเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย เสียวอยู่ แบบนี้ ข้างล่างเป็นตะข่าย เพราะงั้นไม่ต้องกลัว ชิวๆ ไปดูวิวข้างบนแต่เล่นกระเช้ากันไป อ๋อ ถ้าเป็นโมโนวิวก็คืออันนี้ อันล่างข้างๆนี้นะครับ ซึ่งโมโนวิวเหมือนจะออกทุกๆประมาณ ยี่สิบ นาที แต่เหมือนคนก็จะมาซื้อ chairlift กันซะเยอะนะ มีโมโนเรลไม่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ตอนนี้มันนั่งได้เรื่อยๆไง มันไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่โมโนเรลมันต้องแบบว่ารอ ยี่สิบ นาที เออมีสั่น มีสั่น มีสั่น โมโนเรลเพิ่งลงผ่านเราไป โอ้ สวยอะ่ะ พอเห็นวิวไอ้นี่แล้วฮะ Amanohashidate ละ สวยเลย นี่นะครับ ระยะทางประมาณ สองกิโลกว่าๆ เพื่อเดินเชื่อมไปทางอีกฝั่ง Ine ที่เรามา เราขับรถมาย้อนมาทางตั้งอ่าวนะ แล้วก็มันจะมีตรงเนี้ยเป็นเหมือนทางเดินเป็น walkway เดินได้ แต่ก็ไกลอยู่ ก็คิดว่าน่าจะไปเดินเดินดูเฉยๆ คงไม่เดินไปจริงๆหรอก สวย ถ้ามาสองคนก็ต้องนั่งแยกกันนะฮะ ผัดกันขาขึ้นกับขาลงแล้วกัน ไม่รู้บัตรนี้มันรวมขึ้นรวมลงหรือยัง หรือว่ามันแค่ขาเดียวก็ไม่รู้นะ วิวดีงามมาก ไอ chairlift นี่มีทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะ ฝั่งนี้ก็มี แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะนั่งฝั่งไหน วิวด้านบน อลังการอยู่ เขาบอกว่าถ้าเราก้งโค้งดูนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าหัวมังกร แล้วก็ตรงนี้เป็นหางมังกรประมาณนี้ เวลาโลโก้แถวๆเนี้ยเขาก็เลยเป็นรูปคนก้งโค้งดูคือก้งโค้งแบบดูลอดใต้หว่างขาเพื่อให้รูปมันพลิกกลับด้าน ดูไปยังไงเป็นรูปมังกร <laughs> ต้องใช้จินตนาการอย่างอย่างมากพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็พื้นที่รอบๆนี้ก็เป็นแบบว่ามีชิงช้าสวรรค์มีเครื่องเล่นต่างๆ มีถ่ายรูปนู่นนี่ มันเป็นปาร์คมาพักผ่อนหย่อนใจได้ ปั่นจักรยานอากาศ อู้ น่ากลัวแล้วนะทุกคนก็สบายๆ ชิวๆ มันไม่ได้ไหลนะ มันค่อยๆปั่นไปทุกคนไม่ได้ต้องรีบอะไร ไม่มีคิวก็รอได้สบายๆ อ่า สวยงาม แล้วมีทางเดินที่เป็นสกายวอล์ก นะครับ นี่เดินตามนี้เลย อามีไปรอข้างบนละ ชิงช้าสวรรค์ปิดซะแล้ว
ไม่มีคนเล่น
หันมา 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 เอ สวยเลย โอ้ตรงนี้เสียวอยู่ ตรงนี้เสียวอยู่ ตรงนี้เสียวอยู่ โคตรชัน เราเจอสแตมป์ตรงทางออกนะครับ ใครมีสมุดก็เตรียมมาแล้วกัน แต่เราไม่มี เอ้า นี่คือวิวรอบๆนะครับ Amanohashidate แต่ใดๆ มันจะทัน แต่เรากำลังจะวิ่งไปที่สะพาน ซึ่งเราหวังว่าสะพานมันจะเปิดให้เราดู จริงจริงจริงเปิดเปิด สะพานมันเปิดอยู่ ที่เราเดินเข้ามานี่เมื่อกี้เราก็เดินข้ามสะพานนี้แหละ กำลังจะ อ๋อ มีคนอยู่บนสะพาน อืม ว่าพ้นแล้วนะอะไรอย่างนี้ ซื้อกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว มี เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นด้วย ทัวร์ลงครับทัวร์ลง กลไกมันอยู่ตรงนี้นะ อีตรงกลางๆตรงกลางเสาตรงกลาง ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ เจอแล้วอืม เริ่มสัญจรได้ปกติ ปกติ อิ่ม สุดๆ ตอนนี้เรากลับมา กันและก็เมื่อกี้ไปกินข้าวกันมานะครับ ตรงแถวแถว Amanohashidate ตรงนั้นมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารเยอะๆเป็นตลาดเล็กๆเนาะ แล้วก็ ร้านส่วนใหญ่เหมือนจะปิดนะ ไม่แน่ใจว่ามาผิดวันหรือยังไง แต่ว่าก็พอมีที่ร้านที่ที่เปิดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวตาม insert ในวิดีโอเลยก็คือเอ่อร้านโอเคนะครับ รสชาติอร่อยดีซาชิมิที่สั่งมาก็หวานดีนะครับ ไอตัวกุ้งเอบิเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กลับมาที่ลานจอดรถแล้ว คือจะบอกเพื่อนๆว่าตรงเนี้ยก็คือมันเป็นลานจอดรถของของตัว Amanohashidate วิวแลนด์เนาะ ก็คือไอที่เป็นลิฟต์ car lift เนี่ยแหละ แล้วเราก็จอดไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้จับเวลา เอ่อ เราจอดครั้งเดียว แล้วเราก็เดินออกไปนะครับ เดินออกไปทำถนนไปข้างหลัง ข้างหลังนี้ก็คือตัว Amanohashidate เนาะก็ไปเดินตรงนั้นไปดูสะพานเปิดนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ค่อยเดินกลับมาก็ได้นะครับก็รถเราก็ยังจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ระยะทางไม่ได้ไกลเดินง่ายๆเลยทุกคนโซนนี้ที่จอดรถก็จะมีเต็มไปหมดเลยทุกคนก็จะมีแบบประมาณห้าร้อย เจ็ดร้อยเยนอะไรเงี้ยนะก็เพื่อนๆเลือกได้เลยตามสะดวกแต่ว่าถ้าจอดตรงนี้มันก็จะอยู่ติดกับวิวแลนด์เลยทันทีนะครับก็เดินข้ามไปปุ๊บก็เที่ยวได้เลยเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่พักใหม่วันนี้ก็เป็น Airbnb เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เราเลือกมาเป็นที่ที่แบบว่าเรียกว่าอยู่กลาง เขาเรียกชนบทหน่อยอะไรเงี้ยก็ดูธรรมชาติดูอากาศของเอ่ออายาเบะเนาะเออเป็นพื้นที่ของเมืองอายาเบะนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรไป